สวัสดีค่ะ หยุดฟังก่อนนะคะ เพราะว่าแรนดอมนี้คือของคุณค่ะ คำทำนายนี้นะคะจะเป็นของคุณนะคะ มาดูกันว่าข่าวดีที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ในช่วง 30 วันนี้นะคะ นับจากวันนี้ไปนะคุณจะได้รับข่าวดีอะไรบ้างนะคะ ในอนาคตเนี่ยนะเราจะสุ่มไพ่ทำการสุ่มไพ่ด้วยกันนะคะ มาดูสุ่มใบที่1ค่ะไพ่พระศิวะมหาอุดนะคะ สิ่งใดที่คุณคิด สิ่งใดที่คุณหวัง สิ่งใดที่คุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ ให้คุณนะคะ ส่งพลังด้านนั้นนะคะ เชื่อไปเลยค่ะว่าคุณได้ไม่ว่าหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีการ ต้องการโบนัสเยอะๆ ต้องการเงินเดือนขึ้น ต้องการอะไรที่เกี่ยวกับคนอุปถัมภ์ค้ำชู หรือต้องการ ให้ครอบครัวของคุณนะคะ มีความสุขมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดอยู่นะคะ คุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณนะคะ พลังของคุณยิ่งใหญ่มากค่ะ เรื่องที่2ใบที่2ค่ะ ความสุขค่ะไพ่ใบนี้คือพระศุกร์นะคะ คุณจะได้รับความสุขนับจากนี้ไปนะคะ คุณจะมีชีวิตที่เบิกบานสุนทรีนะคะ ราบรื่นนะคะ ขอให้คุณมองโลกในแง่ดี ขอให้คุณคิดในด้านดีนะคะ เพราะว่าไพ่เทพศุกร์นะคะ ก็บ่งบอกเลยนับจากนี้ไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสบายใจนะคะสำหรับบางคนนะคะที่โสดก็อาจจะเจอคนถูกใจนะคะ แต่สำหรับใครที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วก็จะเริ่มมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของความรักด้วยค่ะ และบางคนนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณนะคะมีเสน่ห์นะคะต่อเพศตรงข้ามนะคะ อาจจะดึงดูดใจผู้คนหรืออาจจะมีคนมาตกหลุมรักคุณ อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ดีได้นะคะ แต่ถ้ามีแฟนแล้วไม่แนะนำให้ไปยุ่งนะคะ แต่ถ้าโสดๆอยู่ก็สามารถที่จะศึกษาดูใจกันได้นะคะ ต่อไปอีกเรื่องสรุปค่ะมาดูซิว่าสิ่งอะไรความโชคดี สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังอะสำเร็จไหม นะคะไพ่สัจธรรมค่ะ ทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยการที่คุณนะคะ 1 มีความเชื่อด้านดี 2 ให้คุณนะคะหมั่นสร้างบุญกุศลต่อไปนะ สิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นทำบุญให้ทานนะคะ ช่วยเหลือผู้คนยากไร้นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ผ่านมาที่คุณทำในสิ่งที่ดี สิ่งนั้นสะท้อนหาคุณแล้วนะคะ แล้วก็เป็นบุญบารมีนั้นจะกลับมาหาคุณนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบางคนนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีการได้เริ่มต้นการศึกษา บางคนจบเรียนจบแล้วก็จะได้งานทำนะคะ บางคนจะมีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์ตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวัง โดยเฉพาะคุณหลาย ๆ คนอาจจะคาดหวังเกี่ยวกับครอบครัว ต้องการให้ครอบครัวมีความสุขนะคะหมั่นสร้างบุญกุศลร่วมกัน พาครอบครัวทำบุญ พาคนรักทำบุญ พาตัวเองทำบุญ แล้วก็หมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์ แล้วชีวิตของคุณนะคะ จะได้ดั่งปาฏิหาริย์ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ